ส่องเงินรางวัลทีมชาติไทยหลังจบ VNL 2023 รับทรัพย์เน้นๆจากผลงานอันดับที่ 14 ส่องเงินรางวัลทีมชาติไทยหลังจบ VNL 2023 รับทรัพย์เน้นๆจากผลงานอันดับที่ 14 หลังจากที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ไปอย่างเรียบร้อย ซึ่งทีมที่ได้แชมป์ VNL 2023 ในครั้งนี้ก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีที่ปราบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนได้อย่างอยู่หมัด 3-1 เซตคว้าแชมป์สมัยแรกในรายการนี้ได้สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด sportses.com สื่อดังโลกกีฬาได้ออกมาเปิดเผยถึงจำนวนเงินรางวัลต่างๆที่แต่ละชาติจะได้รับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ออกมาให้แฟนๆได้ทราบกัน ซึ่งเงินรางวัลแชมป์รายการนี้จะได้รับ 1 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 34 ล้านบาทส่วนรองแชมป์ได้ 500,000 เหรียญสหรัฐอเมริการาวๆ 17 ล้านบาทด้านอันดับ 3 จะได้เงินรางวัล 300,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือ ประมาณ 10 ล้านบาทอันดับ 4 จะได้เงินรางวัล 180,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 6.1 ล้านบาท อันดับ 5 จะได้เงินรางวัล 130,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 4.4 ล้านบาท อันดับ 6 จะได้เงินรางวัล 85,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 3 ล้านบาท อันดับ 7 จะได้เงินรางวัล 65,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 2.2 ล้านบาท อันดับ 8 จะได้เงินรางวัล 40,000 เหรียญสหรัฐอเมริกาประมาณ 1.3 ล้านบาท พร้อมกันนี้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 รอบแรก ยังมีเงินรางวัลในการแข่งขันในแต่ละนัดโดยทีมที่ชนะจะได้รับเงิน 9,500 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือราวๆ 324,000 บาทส่วนทีมที่แพ้จะได้รับเงิน 4,250 เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ 145,000 บาท สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ทำผลงานในรอบแรกด้วยการเก็บชัยได้ถึง 2 เกมและแพ้ 10 เกม สามารถทำเงินไปได้มากถึง 61,500 เหรียญสหรัฐอเมริกาประมาณ 2.1 ล้านบาทเท่านั้น โดยไม่มีโบนัสพิเศษหลังจากที่ไม่สามารถทำผลงานติด 8 อันดับที่ดีที่สุด จบการแข่งขันด้วยอันดับที่ 14 โปรแกรมต่อไปทัพนักตบสาวไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยระหว่างวันที่ 2-10 กันยายน 2566 อย่างไรก็ตามแม้ทางฝั่งทีมหญิงจะจบไปแล้วแต่ทีมชายกำลังเข้มข้นอย่างมาก ใครที่อยากจะรับชมการถ่ายทอดสดสามารถไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ดูวอลเลย์บอลสด ญี่ปุ่นพบสโลวีเนีย VNL 2023 ดูสดโปแลนด์บราซิลชิงตั๋วเข้ารอบรอง